สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผมสำหรับวันนี้ทางทีมงานของเรามีโอกาส ได้มาติดตั้งโซล่าเซลล์ที่บ้านหัวทำนบอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะผม มากับปั๊ม 1,500 วัตต์ DC brushless หรือว่า 2 แรง นั่นเองนะผมใช้แผงทั้งหมดด้วยกันรุ่นนี้จะ ใช้ 8 แผงนะผมเต็ม max เลยสำหรับปั๊มตัวนี้ ขณะนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผม เมื่อก่อนทางลูกค้าได้ติดตั้งเป็นปั๊มไฟฟ้าหรือว่าปั๊ม AC นะผมเสียวันนี้ก็เลยเรียกใช้บริการ ทางร้านของเราสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็เคยติดตั้งมาแล้วนะผมจากทางร้านของเรา 2 ชุด เป็นชุด 2 แรง 6 แผงนะครับวันนี้ก็ต้องการให้เต็มแม็ก ก็เลยใส่ 8 แผงเลยนะผมนะครับโครงสร้างตัวนี้ก็เป็น ทางลูกค้าทำไว้รอนะครับผมเป็นโครงสร้าง เถียงนานะครับโครงสร้างไม้เรามาถึงเราก็ ติดตั้งบนตัว นี่นะครับผมแทนหลังคาตัวเถียงนาเลย นี่ครับทำสวนข้าวโพด ประมาณ100 กว่าไร่ <laughs> ประมาณ100 กว่าไร่นะครับ ต้องการน้ำใช้นะครับผมในสวนข้าวโพดตอนนี้ปั๊มเสีย วันนี้ก็ รัดคิวให้เลยนะผมนะครับ มา อย่างเร่งด่วนนะผมต้องการน้ำใช้ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันเลยนะผม นี่ครับ ตอนนี้บ่อนี้เราหย่อนไป ทั้งหมดด้วยกัน8ท่อน32 เมตร นี่ครับมวลน้ำที่ได้เต็มท่อหน้า2เลย แรงมากนะผมนะครับแล้วก็เป็นบ่อบาดาลบ่อเก่าที่ทางลูกค้าเจาะ ไว้นานอยู่แล้วนะครับน้ำดีน้ำเยอะ หย่อนท่อไป8ท่อน นี่ครับน้ำใสมาก นี่ครับน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์นะผมหรือว่าแผ่นโซล่าเซลล์นั่นเองนะผม ช่วงนี้เวลาประมาณ บ่าย 2 โมงนะครับแต่น้ำก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเราใส่ แผงเยอะวัตต์เต็มนะครับแอมเต็ม กระแสได้นะครับผม น้ำก็แรง แต่ถ้าเราใส่4แผง6แผงนะผมช่วง หลังจากบ่าย 2น้ำก็จะเริ่มเบานะผมจะไม่แรงแบบนี้ถ้าเกิดเราใส่แผงเยอะ ให้เต็มแม็ก กับตัวปั๊มนะครับผม น้ำก็จะไหลแรงแบบนี้เลย นี่ครับ ถือว่าโอเคมาก สำหรับแผ่นรุ่นนี้นะผมใช้เป็นแผ่น mono half cell ขนาด395 วัตต์หลังใส นะครับแผงรับแสงได้2ทาง นี่ครับแผงสวยๆงามๆเลยนะผมสำหรับแผงรุ่นนี้โครงสร้างถือว่าโอเคนะครับผม สำหรับตัวแผงโซล่าเซลล์นะผมสวยงามมากครับสำหรับ แผง mono รุ่นนี้ แล้วก็รับกระแสถือว่า ดีนะผม นี่ครับ สำหรับแผงโมโนนะผมผลิตไฟในการดูดน้ำถือว่าโอเคนะผม ส่วนนี้ก็คือ
ต่อท่อ
ตัว ปั๊มตัวเก่านะผมอันนี้ก็คืออินเวอร์เตอร์นะผมเบรกเกอร์ปิดเปิด นี่ครับได้พัง วันนี้ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน เป็นปั๊ม DC นะครับโซล่าเซลล์ ส่วนนี้ก็คือปั๊มนะครับผมตัวเก่าตัวเดิมเป็นปั๊มไฟฟ้าหรือว่าปั๊ม AC ได้โอกาสถือเวลานะผม ปลดเกษียณพังพอดีแล้วก็ กินค่าไฟ <laughs> กินค่าไฟนะผมวันนี้ก็เลยเปลี่ยนระบบทางลูกค้าได้เคยติดตั้งจาก ทีมงานของเรามาแล้วนะผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
เห็นน้ำไหลแล้วโอเคเนาะ
ครับครับใช่พอใจ
ครับ <laughs> ไหลคุณพ่อเคยติดตั้งจากทางร้านเรามาแล้ว
ดีครับ เพราะว่า สองบ่อครับ
2 บ่อ
ครับ
อันนี้ก็เป็นบ่อที่3
20 กว่าไร่แปลงนั่นข้าวโพด
ครับ
สูงขนาดนี้
ครับน้ำใช้ได้ไหมครับบ่อที่เราติดมา
ใช้ได้ปกติครับไม่เคยไปปิดเลย
ไม่เคยปิดเลย
มีแต่เปิดเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่น
ครับ ครับคนเก็บค่าไฟไม่มาหาเลย
ครับ
โอเค <laughs> สบาย
สบาย มีเวลาเพิ่มขึ้นอีกเยอะครับ
ครับ ก็เป็น ส่วนของทางลูกค้านะผมทำโครงสร้างไว้แบบนี้นะผมชุด2ชุดที่ผ่านมาก็ทำโครงสร้างไว้แบบนี้เราก็มาติดตั้ง นะครับเพื่อจะประหยัดต้นทุนแล้วก็งบประมาณในการลงทุนนะครับก็ได้เหมือนกัน
ครับ ตัวนี้ก็แบบง่ายๆเอากระท่อมเลย
ครับใช้กระท่อมนาแทนเป็น โครงสร้างแผงโซล่าเซลล์เลยนะผมได้อยู่ร่มอยู่เงานะครับ
ช่างก็ช่วยต่อเติมให้คือถ้าไม่ได้สมบูรณ์แบบ
ครับ <laughs> ครับ ครับบริการดีไหมครับช่าง
ครับบริการดีเดี๋ยว
รูปหล่อเหมือนใน YouTube ไหมครับ <laughs> ครับ ก็โอเคเนาะ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกล่อง control กันเลยนะครับผมสำหรับ ชุดนี้ก็เป็นปั๊มของ Hendulo ขนาด 1,500 วัตต์ นี่ครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้โวลต์นะผมอยู่ที่10อยู่ที่161นี่ครับเต็ม พิกัดเลย รอบอยู่ที่ 3,154 ส่วนกระแสแอมป์นะผมที่มาจากแผงอยู่ 9.2 วัตต์อยู่ที่ 1,494 นี่ครับโดยประมาณนะครับผมปกติ ทำงานเต็ม max มีประกอบมีเบรกเกอร์มี surge กันฟ้าผ่ามี terminal นะครับผมเรียบร้อย แล้วก็ตู้กันฝน นี่ครับมีปัญหาก็โทรไป เบอร์โทรหน้าตู้นะผมนี่ครับ เบอร์โทรทางร้านเรา รับประกันหลังการติดตั้ง2ปี แล้วก็แผง10ปีนะผมมีปัญหาทางร้านเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะผม โอ้ไหลถือว่าโอเคเลยนะผม ใช้แผงเยอะนะผมเต็มแม็ก นี่ครับท่านใดที่ ต้องการน้ำเยอะๆแล้วก็ต้องการน้ำวันหนึ่งหลายชั่วโมงนะผม ก็ใช้8แผงสำหรับปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะผม หรือว่าจะใช้1แรงก็ใส่ให้เต็ม max นะผม4แผงถ้าเป็นแรงครึ่งก็ใส่6แผงนะครับน้ำปริมาณก็จะได้เยอะแล้วก็นานขึ้น โอเคนะผมนี่ก็จะต่อท่อ เดินท่อเมนนะผมลงไปในสวนข้าวโพดใช้งานได้ ปกติเหมือนเดิมนะครับผมเปิดใช้ไม่ต้องมาปิดก็ได้ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาปิดเราก็เปิดไว้ ระบบก็จะสั่งการตัดทำงานนะผมโดยอัตโนมัติเวลาไม่มีแดด ก็จะหยุดเอง เวลาแสงมาก็จะทำงานเองนะผมในช่วงกลางคืนเราก็ไม่ต้องมาปิดก็ได้ หรือเวลาน้ำขาดระบบปั๊มตัวนี้จะตัดน้ำอัตโนมัตินะผมไม่ต้องกลัวว่า ปั๊มจะเสียปั๊มจะพัง นะครับมันก็จะตัดน้ำอัตโนมัติ นี่ครับก็จะได้เปรียบกว่าปั๊มไฟฟ้า เพราะว่าปั๊มไฟฟ้าถ้าเกิดน้ำขาด ก็พังเลยนะผมไม่ตัดการทำงานเพราะว่าตัวนี้มีกล่อง control สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร 0802794699 ร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผมรับติดตั้ง โซล่าเซลล์และเจาะน้ำบาดาลทั่วประเทศไทยนะผมสำหรับวันนี้ ทางร้านของเราและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ